ท่านมีถามมาในห้องซูมเนี้ยค่ะ ท่านอยู่ในห้องนี้ค่ะ พี่หมอท่านถามว่าอาการเสียวฟันเวลาเคี้ยวอาหารเกิดจากอะไรคะ แล้วก็ดูแลยังไงคะ ตอนนี้ท่านใช้ยาสีฟันถ่านอยู่ค่ะ
ก็ต้องดูว่ามีฟันผุไหม ฟันผุเนี่ยถ้าอยู่แค่ชั้นเคลือบฟันเนี่ยจะไม่ค่อยเสียว นะจะไม่มีอาการเสียวส่วนใหญ่ที่เสียวเพราะว่าอยู่ชั้นเนื้อฟันจะเริ่มเสียว คราวนี้ถ้าเริ่มมีอาการเสียวเนี่ยมันควรจะรีบอุด มันจะได้ไม่ลามจนถึงโพรงประสาท นะคะอันนี้ต้องดูก่อนว่าฟันผุไหมถ้าผุก็ต้องอุดตอนนี้ถ้าอุดหมดเรียบร้อยแล้วยังเสียวฟันเนี่ยนะคะเกิดจากไอ้ด้านเคี้ยวเนี่ยมันสึก นะคะก็ต้องอุดฟันให้เรียบร้อยนะคะก็ต้องไปอุดอีกด้านเคี้ยว คือต้องแก้ไปทีละเปลาะค่ะ อันนี้และอีกอันหนึ่งคือทำความสะอาดฟันไม่ดีเช่นมีขี้ฟันติดตามเหงือกเนี่ยเต็มหมดเลย ขี้ฟันอันเนี้ยมันจะทำให้มีอาการเสียว เชื่อไหมคะที่ใช้ไหมขัดฟันให้คนไข้ดูเนี่ย ถูครั้งแรกเนี่ยนะคะถูขี้ฟันออกครั้งแรกนะใช้ไหมลงไปใต้เหงือกนะคะเขาเสียวนะคะ ถูอีกรอบนึงเขาหายเสียวทันทีเลยเชื่อไหม อย่างนี้เลยค่ะคือถูครั้งแรกเนี่ยขี้ฟันออกมาเป็นก้อนเลยถูออกมาเนี่ยเป็นขี้ฟันปื้นออกมาเลย แล้วเราก็ถูซ้ายถูขวาให้เขาดูนะคะเสร็จแล้วเราก็รูดไอ้ไหมขัดฟันด้วยทิชชู่นะรูดให้สะอาดเสร็จเราลงใหม่เนี่ยเขาหายเสียวเลย ก็เพราะว่าขี้ฟันเนี่ยมันเป็นกรดนะคะเกิดจากอาหารนะคะและเชื้อโรคในปากนะคะสังเคราะห์กันเนี่ยแล้วมันเป็นผิวมันเป็นกรดนะคะมันจะทำให้ผิวฟันบริเวณนั้นเสียวง่าย แค่เอาขี้ฟันออกก็หายเสียวแล้ว ที่ถึงเน้นว่าการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเป็นการเอาขี้ฟันพวกนี้ออก อาการเสียวพวกนี้จะไม่มี นะคะถ้าเราเอาขี้ฟันออกได้ก็คือเอาพลากออกได้ทุกวัน ก่อน 18 ชั่วโมงที่มันยังไม่แข็งเต็มที่เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ปลอดภัย จากอาการเสียวฟันได้นะคะ อีกอันหนึ่งถ้าเราทานของเปรี้ยวมากๆสมมติเรากินแบบพี่เคยกินฝรั่งนะลูกละ1 กิโลลูกขนาดนี้ค่ะ <laughs> แล้วพี่ใช้วิธีเฉาะนะชิ้นมันก็หนาไงชิ้นมันจะใหญ่พี่ก็อ้างับอ้างับอ่ะช่วงนั้นว่างจัดยังไม่ได้มาแพทย์วิถีธรรมเวลาว่างเยอะอ้ากัดอ้ากัดมันต้องอ้ากว้างไงเพราะชิ้นมันใหญ่เพราะใช้วิธีเฉาะแต่ลูกมัน1 กิโลนะพี่กินจนหมดลูกอ่ะ ไปหาเพื่อนพอดีไปตรวจเรื่องสปริงอะไรที่เพื่อนก็บอกว่าอ่ะ รักจะอ้าปากได้แค่นี้เหรอฮะทำไมอ่ะไอ้นี่มันขากรรไกรค้างแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ตัวมันอ้าได้ประมาณหนึ่งเราก็ไม่รู้ตัวนะเพื่อนบอกเฮ้ยจะอ้าได้แค่นี้บอกเออเมื่อวานเพิ่งเคี้ยวฝรั่งมา แล้วมันอ้าเยอะไงมันอ้าแล้วเคี้ยวเคี้ยวเรียกว่าใช้ขากรรไกรหนักมากแล้วฝรั่งอ่ะลูก1 กิโลอ่ะกินหมดนะนั่งกินไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ คือเราง้างปากเยอะเกินไปไง ข้อต่อเราเลยพังมันก็ค้างไงอยู่ นั่นแหละนะคะก็เลยอ๋อเลยแล้วมันเดี๋ยวมันก็หายเอง ก็นี่แหละค่ะก็คือจริงๆแล้วเรื่องฟันเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ คุณจะประหยัดเงินในกระเป๋าคุณเนี่ยคุณต้องรู้วิธีป้องกันฟันผุก็การใช้ไหมกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีแค่นั้นเองค่ะ